กสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
อันธมยังสังฆาพิธีติงกโรมะเส
สัทธัมมโช สุปฏิปฏิคุณาทิยุโต โยธาภิโทอริยปุคลสังฆเสโต ศีลาทิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมัง
ตาติ
ติยานุสติฐานังวันทามิตังสิเรนะหัง
สัง
คาสาหาสมิทาโสวา สังโฆเมสามิกิสโร สังโฆทุกขาสกตาจาวิทาตาจหิตสเม สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิ สังฆาโสปฏิปันนตัง นาทิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิท สัพเพปิอันตรายามิ มาเหสุงตัสเตชะสา กายเยนวาจายวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานหาตุอัจจยันตัง การันตเรสังวริตุงวาสังเค ยมาตากุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโก อุโชจะสุภุโชจะสุวโจ จะสมุทุอนัตติมานีสันโตสะโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสันลาหุกโวติสัน ตาลิโยจะนิปโกจะ ปะกาโภกุเลสุอนันุคิโตนะจะพุทธังสมาจเรกินสิเยนะวินโยปะเรอุปวัตโยสุกิโน วาเกมิโน โหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาโพตาจิตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิภาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเลวสันติอวิทุเรพุตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกา จินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานัญญมัญญาสตุขมิชัยมา ยถานิยามปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเค เอวังปิสาภพุเทสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังโอ ทังอโทจติริยันจะสัมปาทังอเวรังอสปตตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิกตมิโตเอตังสติงอธิไตยพระมเมตังวิหารังอิธรรมามุทิทินจะอนุปกรรมศีลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนะหิชาตุคาปัสสยังปุณเรติติ ปาเคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชาพยาภุเพหิเมเมตังเมตังกันหาโกตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุมะเกหิเมเมตังเมตังพะหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปะโทหิงสิมามังหิงสิพะหุปะโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาจะเกวลาสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวจิกาสตปฏิอุณนานาภิสรภูโมสิกากตาเมรังพลากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
เตนทยาน
จักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปฐวีป ปาโสตังตังนามาสามิหาริสวานังปทวีปภาสังตยานจักุนทาวิหาเรมุทิวสังเยพรหมนาเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังตัตวาโมโรจารติเอสนาอเปตยัญจากุมาเอกราชาหริสวรรโนปทวีปภาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปทวีปภาสังตยัญจักุนตาวิหาเรมุรติงเยพรหมนาเวทกุสาพธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังตัตตวาโมโรวาสมกาปยิติ
ติโล
เกสีลกุโนสัจจังโสจยโนทยาเตนะสัจเจนะกา มิสัจกิริยามโนตรังอาวาจิตวาธัมมภรังสริตวาปุพเกชิเนสัจพลมวัสสายสัจกิริยามกาสหังสันติปักขาปปัตตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกรรมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิขีวัจเจสิโสรสกริสานิโอตกังปัตตวายถาสิขีสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมิติ
ปัสเส
สนามาทุจากุมันตาสสิริมโตสิขิสปินามาทุสัพพพุตานุกัมปิโนเวสภุสนามาทุนาหาตกาสตปาสิโนนามาทุกกุสันทาสมารเสนาปมาทิโน นาคมนาสนามาทุพรามนาสวุสีมโตกาสปะสนามาทุวิ
โมตัสสะ
สัพพทิอังคีรสาสนามาตุสากยปุตตาสสิริมโตโยอิมังธัมมมเทเสสิสัพพทุกขาปโนทนังเยจาปินิพุตตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารธาหิตังเทวมโนสนังยังนามาสันติโคตมังวิชาจารณสัมปันนังมหันตังเวตสารทังวิชาจารณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ ภคินิอริยายชาติยาชาโต
นาภิชา
นามิสันจิจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุโสทิคาภาสัง
จัง
โกสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยามปีติปัสสติโพชัง จตถาปเรสมาทุเปกโพชัง สัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมทาคาตา วิตาภหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวะเจนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกสมิงสมัยเยนะโหโม คัลลานันจกาสปังคิลาเนโทขิเตทิสวาโพจังเค ตเทสหิเตจะตังอภินันทิตวาโรคาโมจิงสุตัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครันเยนาภิปีริโตจุนทาเทเรนะตันเยวพนาเปกตวานะสาทรังสัมโมทิตวาจะอา ภาทาตัมหาวุฒาสิทานาโสเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทาปะหินาเตจะอาปาราติมนันนาปิมเหสินางมาคาอัตกิเลสาวปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา นิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินันอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยัน นิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินันอาการตัง มานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหตุสุปินันอาการตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมตุ พุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรัง บันทา มิสัพพะโส
ปฏิมัง
ยัมปิชเนหิปัทมังอิติวันนิตังการิตังมัชชิมาราเมจุนนิหิปทุมานาตังทีปังนาทังปฏิทันจะชนานังอัฏฐสาทกังทีปทุปาทิสาการเรเนตวะโปชยามิหังอิจิตังปฏิตังไมหังขีปเมวะสมิชตุ
อันธรรมยังอติตาปจเวกนาปาทังปนามะเส
อาจมยาอปจเวคิตวายังจีวรังปริพุตังตังยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายา โอนาสาปฏิฆาตายา ทังสมากสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง อาจมยาอปจเวคิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนมัทายนมันตนายนวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาจมยาอปจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายา โอนหาสาปฏิฆาตายาตังสมากสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานาลามาทัง อาจมยาอปจเวคิตวายโยคิลานาปัจจยเพสัจจปริขาโรปริพุตโต โสยาวาเทวาอุปันนานังวยาปาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายา อัพยาปัชชาปรมตายาติ
อันธรรมยังอุทิสนาติฐานั กาถาโยมนามาเส
อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายาคุโนตาราอาจาริโยปกาลาจามาตาปิตาจยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชากุณวันตานาราปิจาพระมมาลาจาอินทาจตุโลกาปาลาจเทวตายโมมิตามานุสาจมาชัตตาเวริกาปิจาสเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทตุขิปังปะเปทะโวมาตังอิมินาปุญญากาเมนะอิมินาอุทิเสนาจขิปะหังสุรเพเจวตานุปาทานาเชทานังเยสันตานิหินาธัมมายาวานิพพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาถาชาโตภะเวภะเวอุชุจิตตังสติปัญญาสเลโควิริยามินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุญจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวาโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกาพุทโธจะสังโฆนาโทตาโรมะมังเตโสตมะนุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมา
สา
กาสวันทามิพันเตสัพพังอปราทังคมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังตาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ